สวัสดีครับพี่ๆน้องๆชาวไม้น้ำทุกท่านครับ วันนี้น้องปอมมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ มาแนะนำนะครับ นั่นก็คือ นี่ครับ หัว Diffuser ของ Twinstar อ่าอันนี้เป็นโฉมใหม่นะครับ Twinstar โฉมใหม่ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เราแยกก่อน อันนี้เป็นฝั่งของ ซี โอ ทู นะครับ หรือใช้สำหรับคาร์บอนไดออกไซด์ ส่วนอันนี้เป็นแอร์ครับ ก็คือ ออกซิเจนนะครับเนี่ย ด้านข้างจะเขียน Air Diffuser นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น ซี โอ ทู Diffuser นะครับ ที่แยกชัดเจนเลยก็คือสีครับ อันนี้จะเป็นสีฟ้านะครับ ของน้องปอมมีไซส์ S M ครับ มี S M ก็คือ small กับ medium small ตัวนี้ครับ small small ใช้กับตู้ที่มีขนาด ไม่เกิน หกสิบเซนติเมตรนะครับ ใช้ได้ ใช้กับตู้ ยี่สิบสี่ ก็ยังใช้ได้นะครับ ตัวนี้ ส่วนตัว medium ตัวนี้ ก็ใช้สำหรับตู้ไม่เกิน เก้าสิบ เซนนะครับ หรือว่า สามสิบหก นิ้วนั่นเองนะครับ เป็นตัว medium นะครับ ส่วนตัวนี้ตัว Air Medium ครับ ก็ใช้ได้จนถึงตู้ เก้าสิบ เซนครับ ก็คือ สามสิบหก นิ้วเหมือนกันเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาแกะดูกันโฉมใหม่เป็นยังไงบ้าง มีอะไรในกล่องบ้างอ่ะเรามาดูกันครับ อันนี้เป็นตัว small นะครับ แกะดูเลย ข้างในก็จะมี สองอย่างเหมือนเดิมครับ อ่าอันนี้ก็คือ มีจุ๊บ อ่ามีจุ๊บใสนะครับ อันนึงแล้วก็มีนี่ครับ เป็นโฉมใหม่ของเขา นี่ อ่า คราวนี้รุ่นใหม่ครับ จะเป็นแบบนี้แหละตรงก้านนะครับไว้สำหรับใส่ตัวจุ๊บใสนะครับ ก็คือเวลาใส่ปุ๊บก็คือเนี่ยครับ มันจะมีร่อง ไม่ทราบว่าจะเห็นกันไหมร่องร่องทางด้านบนอ่า นะครับ ก็เอาตัวเนี้ย กดเข้าร่องเลย นะครับ นี่แต่ลักษณะนี้เข้าแล้วดันเข้าไปครับ ดัน อึ๊บอัพอืม นี่พอดันสุดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ อันนี้คือพร้อมใช้งานต่อสายคาร์บอนปุ๊บใช้ได้เลย คราวนี้ รุ่นใหม่เนี่ยที่เขาออกแบบมาแบบเนี้ยเพราะว่าปัญหาของรุ่นเก่าครับ นี่อันนี้ตัว small เหมือนกัน รุ่นเก่าก็คือพอเราติดปุ๊บเนี่ย ตัวเนี้ย มันหมุนได้ นะครับ มันโยกได้นะ รุ่นใหม่เขาก็เลยทำมาเพื่อติดปุ๊บ ไม่บิดแล้วไม่บิด บางคนจะเจอปัญหาที่แบบสายมันงอ พองอเสร็จปุ๊บพอมาต่อปุ๊บมันก็เลยทำให้เบี้ยว เบี้ยวด้านนี้บ้าง เบี้ยวออกบ้างอะไรอย่างนี้มันไม่สวยแต่นี่ ส่วน small รุ่นใหม่นะครับ จะสังเกตได้เลยว่าหัวเนี่ย เขาจะอ้วนกว่ามีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ แต่ว่าตัวกระบอกจะมีลักษณะที่เล็กลงนะครับผม อ่า อันนี้ ไม่ใช้แล้ว เดี๋ยวเรามาใช้ของใหม่กันนะครับ อ่า อันนี้เป็นตัว small นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว medium บ้างตัว M ไซส์ M ไซส์ M ก็จะ ขนาดนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบ ขนาดแล้ว ต่างกันอย่าง เห็นได้ชัดนะครับ ครับ อืม อันนี้ไซส์ S นะครับ ฝั่งนี้ฝั่งขวาเป็นไซส์ M ครับ S กับ M อ่า ในกล่องก็เหมือนเดิมครับ ก็จะมีจุ๊บสำหรับติดมาด้วยนะครับ ส่วนอันนี้เรามาดูฝั่งนี้ อันนี้เป็นตัว L ครับ ตัว L จะมีแค่สองไซส์นะครับ ตามท้องตลาดก็คือ M กับ L นะครับ Medium กับ Large ก็คือ หัวออกนั่นเอง อ่า นี่มาแล้ว สีฟ้าสวยเลย เนาะ สวยงามมาก ตามคุณภาพยี่ห้อนี้ไม่เคยผิดหวังนะครับ Twinstar ครับผม เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกันดีกว่า ว่าเป็นยังไงบ้าง อ่าครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วก็มาดูกันว่าพอเปิดคาร์บอนจะเป็นยังไงครับ อ่า เดี๋ยวเปิดเลยนะครับ อันนี้ผมเป็นคาร์บอน เอ บี แบบถังนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดสัก สองฟองต่อวิดูว่าเป็นไงบ้าง อ่า มาแล้ว อือหือ ละเอียดไหมครับ เดี๋ยวผมหรี่เบาลงนิดนึง อ่า เป็นไงบ้างครับผม อันนี้ เป็นตัว S นะครับ small ใช้กับตู้ อ่า สามสิบ สามสิบเซน สามสิบคูณสามสิบนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นตู้นี้ ครับผม ละเอียดมากเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูหัวแอร์กันบ้างนะครับ เป็นไงครับ ละเอียดไหม ผมว่าละเอียดมากเลยนะ เนี่ย ข้อดีของหัวแอร์ Twin Star นะครับ ก็คือ มันจะ ไม่มี ละอองน้ำกระเด็นขึ้นมา นะ เนี่ย ละเอียดมากเลย ครับ สุดท้ายนี้น้องปอมขอฝากร้านด้วยนะครับ สามารถพิมพ์ได้ ทั้ง Facebook แล้วก็ในร้าน Shopee ได้เลยนะครับ พิมพ์ชื่อว่าน้องปอมรักไม้น้ำนะครับ จะมีเพจบน Facebook แล้วก็ ร้านใน Shopee นะครับ ขอบคุณมากครับ